33ดูมือถือกด3 plus
Face to Face
ได้ยินแล้วยังวะ
เป็นรายการที่เราจะบอกทุกคนว่าสวยอยู่ไม่ได้แปลว่าสวยแล้ว
โกนี่
คุณจะได้เจอความลับของคนที่ปกติก็ไม่น่าจะมาเล่ากันถ้าเขาแก้ได้
ที่นั่งโกนี่ไม่มีที่จะไว้ของรู้สึกยอมใจ
ใครก็แก้ได้
ความสวยจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปความสวยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
สุด สุดจะปัง ได้ยินหรือยังวะ
วันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 17:15 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus
ใช่น้องนี้ทำกะปิ
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์
ได้ยินแล้ว
มี Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส
โอเค
100%ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอด ใหม่ดาวนี่
เจได้ยินตะกี้ไลฟ์ไม่ได้ยินไงก็เลยแบบว่า reset ใหม่ หลุดหรอเมื่อกี้เจไม่ได้ยินอะไรก็กินไม่ได้ยิน ช่วงนี้เหมือนไม่ได้ยินหลายรอบบ่อยๆเนาะเป็นสัญญาณเตือนปะวะว่าโทรศัพท์จะพังเพราะว่า vivo มันก็คงจะประมาณนึงไหม จะกินขนมนี่เดี๋ยวรอกินข้าวแต่ว่าจะกินขนมก่อนอันนี้ บ้าบิ่นร้านลูกหนูพี่หนูพิมพ์เอามาให้เมื่อวันก่อน10 กล่องแกคิดสภาพพี่ลูกหนูอ๋อพี่ลูกหนูทุยพี่หนูกูว่าเขาเป็นเจ้าของกูว่าพี่หนูเป็นเจ้าของจริงๆเพราะทำไมต้องชื่อหนูอ่ะอันนี้ร้านลูกหนูและพี่หนูพิมพ์เอามาให้แล้ว10 กล่องขอบคุณมากพระเจ้าจอร์จ ปวดหัว ฉันก็คิดว่าฉันวางแผนผิด ฉันที่บ้านฉันจะไปไหว้วัดจุฑามณีใช่ปะฉันก็คิดว่าฉันจะไปดอนหวายแล้วก็ไปวัดจุฑามณีเพราะไปทางเดียวกันแต่คือสมองเสมอไปหมดแล้วเพราะว่ามันคนละทางก็เลยเมื่อวานไม่ได้ไปดอนหวายดีนะพี่หนูพิมพ์เอามาให้ที่พี่หนูพิมพ์เขาเอามาให้ทั้งที่เขารู้ว่าเราจะไปเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยววันที่จะไปอ่ะ เขาจะหยุดเขาก็เลยเอามาให้ตอนนั้น ได้ยินแล้วเจ๊ผอมลงอีกใช่ไหมกูอ้วนมากตอนนี้ เป็นไงครับต้น อร่อยมาก อันนี้เอาไปเวฟมาแล้วเอ้ยอะไร เดี๋ยวกินข้าวแต่ว่าอยากกินขนมมากมากกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามิน
บ้าบิน
ตราสันไลฟ์
และบราวนี่มุกดาอีกแล้ว
บลูมอส
บุ๋มบิ๋ม
สวิตฟาด
ซื้อฝากแล้วซื้อฝากจะกวางด้วยกูงงปวดหัวมากเลยพวกกูอยู่หละนี้แต่ว่าบุ๋มบิ๋มก็อยู่อะไรเงี้ยเอาซื้อฝากเป็นคนน่ารักมาก ซื้อฝาก everything จริงกับเบลเยอะแยะไปหมด
พรีเมียม
แกบ้าบอจังเลยอ่ะ
กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ในช่วงสุดท้าย เราจะอยู่กับการตามหาอาหารแห่งอารยธรรมอียิปต์ซึ่งในตอนนี้ได้เป็นจานที่เป็นที่สุดของอียิปต์กันแล้วจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ
กินไม่กิน สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะพี่หนูพิมพ์ขอบคุณนะคะ ใจเยอะแต่ผอม
And what is in Persian?
เจอพี่ดาตัวจริงข่าวนี้ออนมากที่ภูเก็ตไม่กล้าถ่ายรูปทำไมไม่ทักแต่ตอนนี้แกฉันดำมากแต่แกดูสีผิวฉันดิเอ๊ะเห็นไหมว่ามันเป็นสีน้ำตาล เพราะว่าไปเชียงใหม่แล้วไป โคตรๆอ่ะพูดคำเดียว
ก็คือมี
ถ่ายรูปสวนดอกไม้อะไรมันร้อนที่สุดในโลกประเทศไทยแล้วไปทุกสวน แล้วทุกคนไม่รู้หรอกว่า ที่หายไปนู่นนี้นั่นบางทีอะ เจเบียร์เข้าโรงพยาบาลขอบคุณมาก ไต้หวันเข้าโรงพยาบาลครับงงครับ อ่านก่อนเดี๋ยวงง ตึ๊ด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 สั่งผักกรอบที่ไหน จะมาบอกด้วยว่าผักกรอบที่เจ๊กวางเปิดรับรอบพิเศษอะไรของนาง ปิดรับพรุ่งนี้นะให้รีบสั่งพรุ่งนี้เท่านั้น ไม่งั้นก็ลา ฉันก็เหลือกินแค่นี้แกสภาพแกดู ก้องแกงมากแต่จริงยังมีอยู่แต่ว่ายังไม่อยากแกะเพราะแกะปุ๊บมันจะกินหมดเลยไงแล้วแบบ ไม่ได้เพราะช่วงนี้ของกินเยอะมากต้องเก็บไว้กินตอนที่ไม่มีของกิน มาแล้วพี่โบ กินเลย ผอมลงไหมเจ๊นี่ผอมลงเริ่มอ้วนแล้ว อะไรไม่เตือนเลยเหรอ ของคาวน่ากินมากแต่ฉันอยากกินขนมมาก เจ๊ไปดอนหวายเมื่อไหร่ไม่ไปแล้วผิดพลาดนิดหน่อย เจ๊ว่าขนมไทยอะไร ชอบหลายอย่าง แล้วก็มีไม่ชอบหลายอย่างด้วยนะพวกแบบทองหยิบทองหยอดไม่กินเลย เหมือนกินง่ายแต่ก็ยากเหมือนกัน มันจอสวยมากมันจอถ้าเกิดใครอยากไปต้องรีบไปนะ ก่อนวันที่16นะปิดวันที่16นะแล้วปิด3 ปีแกเอ้ยงงมากแม่ ขอกินรับหอมหน่อย แนะนำว่าให้ไป อุ้ยแกฉันเป็นคนที่แกะแบบแกะแล้วขาดอีกแล้วว่า อยากผอมแนะนำให้ไป เกาะพีพีในตอนที่มันแบบว่า คลื่นแบบว่ากระดังกระเดแล้วแบบเหมือนฝนจะตกแล้วไม่ตกแล้วลมแรงแล้วพายุแรงแต่ไม่ตกฝนไม่ตกฝนคือฝนไม่ตกนั่นแหละผอม เอาเยอะเบียร์ไปเลย เจ๊ผอมลงเบียร์ไปเลยเจ๊เบียร์วันก่อนกลับ กลางคืน มานั่งกินอะไรกันในห้องไปกินโมนมสดไปกินอะไรกันมา แล้วก็มานั่งเมาส์กันในห้องเขาจะออกเขาแบบ เขานอนคนละห้อง เขาจะแบบจะกลับไปแล้วอะไรเงี้ยเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง แบบอุ้ยเป็นหัวว่ะ เหมือนเป็นหัวอยากอ้วกว่ะอะไรเงี้ยหน่อยๆ แล้วก็แบบ เอ้ยเบาๆ เบียร์มีหลายสายสายนั้นนั่งอยู่ เดี๋ยวไม่มีเวลามาไลฟ์ต้องแยกออกมานี่กี่ดูเลย ถึงไหนแล้วจำไม่ได้หรอ ทางบ้านหนูติดโควิดหนูไม่ติดคนเดียวฉีดแอสตราแค่2 เข็มงงมากทำไมไม่ติดเฮ้ยเพราะอยู่ที่ร่างกายนะเว้ย อ่านก่อน ทำไมมาเร็วมาเร็วคืออะไรวะไปเคลือบรถไปเคลือบแก้วอยากเคลือบตั้งแต่วันนั้นเลยพอพูดปุ๊บก็ไปเคลือบอีกวันหนึ่งเลย อร่อยอ่ะ จะกินข้าวลงไหม บ้าบิ่น แบ่งไว้ให้หลายคนแล้วใครจะเบียร์ให้โกให้แม่ให้บ้า ให้อาม่า แล้วให้จะอร่อย
ดาพริกน้ำปลาที่อยู่ตรงนี้ไปไหน
นี่ ฉันเก็บไว้และนี้ของบุ๋มบิ่มน่ารักมากซื้อมาฝากประมาณ6 กล่อง7 กล่องมั้งเมื่อวานกูงงมากกูไปเที่ยวไปไหว้พงไหว้พระกลับมา บุ๋มบิ่มฝากขนมไว้ให้อีกแล้วอะ ปวดหัวนะ ตอนนี้ปวดหัวนะ ทำไมต้องแบบซื้อฝากเยอะขนาดนี้
อะไรอะไรอีก
ราวนี้บุกดาใครอยากกินไหมเดี๋ยวให้เจ๊กวางเปิดรับอีกหนึ่งรอบ ให้เจ๊กวางแบบว่าแบบเปิดอะไรเขาเรียกอะไรเปิดพี เพราะหลังๆเราให้เธอไปสั่งกันเองแล้วเธอสั่งกันยากเลยเดี๋ยวให้เจ๊กวางจัดการให้ เมื่อคืนกลับมาก็กินอย่างนึง ดำ ดำสิ แนะนำให้ดีลดน้ำหนัก กระบี่ เราคาดคะเนได้ถูกแล้วที่ซื้อบ้าบิ่นไปให้โอ้พี่หนูคาดคะเนดี โดนไปเท่าไหร่เจ๊เคลือบรถ 13,000เรื่องเจ๊เบียร์ยังไม่จบถึงไหนแล้ววะ เจ๊กวางนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย เจ๊กวางกลับวันที่ประมาณ 4-5 ฉันก็กลับด้วยไงฉันไปภูเก็ตด้วย5 วัน แล้วกลับมา ขายสภาพวันที่11ตอนแรกจะขายสภาพก่อนแต่ว่าพวกเราหวัน สภาพเหมือนผีพูดคำเดียวไปภูเก็ตเอ้ยไปเชียงใหม่กลับมาแทนที่จะได้พักผ่อนไปวัดจุฑามณีต่อเมื่อวานกินสภาพร้อนไม่กับผีบ้าแล้วคนต่อคิวนู่นนี่นั่นพวกนี้ก็อยากได้เครื่องรางของขลังไปต่อคิวเพื่อจะเอาแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นอะไรก็ไม่รู้ ร้อนชิบหายกูพูดคำเดียวว่าช่วงนี้กูที่สุดในโลกของแจ้ที่ในการผิวดำได้ตื่นอะไม่เคยโดนแดดเยอะขนาดนี้ในชีวิต คือมันไม่ใช่ทริปเดียวมันไม่รู้กี่ทริปกี่ทริปกี่ทริป นี่ของอร่อย
คือ texture เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนกินขนมปังสำหรับ
อย่ามาอื้อหือหากันได้ไหม หิวนะ
มันหอม
เสื้อแดงสวยฝากบอกน้องเมย์คิดถึง น้องเมย์
สรุปแล้วอบัวรีอร่อยมาก
บอกแล้ว11น้องเมย์คิดถึงกวาง
ที่บอกเป็นชั้นๆน่ะ
ถึงเจเบียร์จะอ้วกอ๋อจะอ้วกก่อนนะ เจเบียร์จะอ้วก
ไม่คุณต้องตักใส่
วันอ๋อเจเบียร์ มันกำลังจะเข้าไปนอนแบบรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ๆเหมือนแบบคลื่นไส้จะอ้วกว่ะอะไรอย่างงี้เหมือนแบบ เพลียๆปวดหัวงงๆแล้วก็เลยแบบไปกินยา เหมือนไปกินยาเมารถหรืออะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นคนขี้กลัวเหมือนเป็นอะไรหน่อยก็อยากจะหากินยาแล้วก็กินยาแล้วก็คือจบแยกย้ายกันนอนฉันก็นอนกับกวางพอเช้ามา แต่งตัวเสร็จเดินเข้ามาบอกกูอ้วกเยอะมากแล้วกูก็แบบ ไม่ไหวเลยนู่นนี่บอกเฮ้ยจริงเหรอ แล้วบอกกูอ้วกแบบว่าอ้วกแบบ อ้วกอะ แล้วเป็นอะไรอีกก็คืออ้วกแล้วก็เหมือนกับว่าแบบอื้ออึงอะอ้วกแบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เลยบอกว่าเอาหรอทำไงดีแต่วันนั้นเป็นวันที่เราจะกลับแล้ว ก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะ เราก็แบบว่าไม่ต้องไปไหนไหมอะไรเงี้ยเหมือน safe safe แต่ก็เลยแบบ ดูก่อนว่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวกินยาแล้วก็ไปกินข้าวอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังพอเริ่มออกรถไปเรื่อยก็ไม่ไหวเลยก็เลยเข้าโรงพยาบาล เธอเข้าโรงพยาบาลแล้วพวกฉันไปซื้อของจะได้พักนะก็ให้ไปเข้าโรงพยาบาล ไปนอนอะไรเงี้ยแล้วพวกเราที่เหลืออยู่ก็ไปเพราะเจ้ากวางมันอยากไปบนที่หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจแล้วก็ไปซื้อของอะไรเงี้ยก็เลยให้เจเบียร์ไปนอนโรงพยาบาลแล้วพวกเราก็ไปซื้อของไปหลวงพ่อทันใจไม่งั้นเจเบียร์แย่แน่ถ้าเกิดขึ้นไปหลวงพ่อทันใจด้วยอ่ะ แล้วก็ออกมาตอนประมาณแบบทุ่มหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นเครื่อง แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เจเบียร์เวียนหัวเป็นไงมันเป็นอาการอะไรวะ ใช่หิวใช่ไหมกินอันนี้แบบ หิวด้วยแล้วก็อยากกินด้วยจริงๆอยากกินแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานกลับมาดึกอ่ะ ก็เลยเวฟกินอันนี้หน่อยนึงอันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะกินต่อ มันเหมือนเมื่อวานมันอิ่มแล้วแต่ว่ามันอยากกินมาก ไปแล้วอันยองเดี๋ยวมึง ขอให้เจเบียร์ดีเข้าไวๆอยากรู้ว่าเป็นไรหมอเขาก็หาสาเหตุไม่เจอนะคืออารมณ์เหมือนคล้ายอาหารเป็นพิษแต่ไม่ขี้ ก็เลยคิดว่าแบบว่าอาจจะเหนื่อยมากเหมือนก็โดนแดดรุนแรงแล้วก็นอนดึกตื่นเช้า ดำที่หาย ตัวดำปิ๊ด
วันนี้สนุกสนานตั้งแต่ไปเจอคุณแม่โบแวนด้าเนอะได้มากินอาหารไปอียิปต์อาหารอินเดียซึ่งไม่เคยลองมาก่อนซึ่งต้องบอกว่าอร่อยมาก
อยู่พี่โบ ท้องไหมเจ๊ไม่ ตรวจแล้ว เพราะว่าเวลาแบบไปโรงพยาบาล เขาจะต้องตรวจอันดับแรกเลยโควิดเจเบียร์มันกลัวมากในการที่จะแหย่จมูกมันแล้วมันก็โดน กูยังไม่โดนกูกลัวเหมือนกันแต่ กูแบบว่าเหมือนจะเยอะกว่ามัน แล้วเจเบียร์ก็ได้สิทธิ์นั้นแล้วโดนแหย่บูไปแล้วแต่ว่านางโดนแหย่แบบว่าอาจจะไม่เบาแบบไม่แรงมาก พวกเนี้ยเขาต้องตรวจแหย่จมูกแล้วก็แบบตรวจบอกว่า ตรวจฉี่ตรวจอะไรเงี้ยท้องไม่ท้องมันต้องตรวจนี่เป็นอาจจะเป็นแบบว่าเพลียไหม เหมือนโดนแดดเยอะมากมึงเดี๋ยวโดนแดดแล้วก็ขึ้นรถเย็นๆมากเดี๋ยวก็โดนแดดเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไหม เมารถปะเจ้ คือในตอนนั้นมันเป็นตอนที่เราแบบไม่ได้ขับรถกันแล้วนั่งกินอะไรกันอยู่ในห้องอ่ะพี่ดูดิเอาแต่แค่ แล้วมันหนักมากอ่ะอ้วกเยอะมากเลยอ่ะ เราไม่ได้กินอะไรไปตอนเช้าอ่ะไม่มีอะไรให้อ้วก
เวทีแห่งนี้
อาการอ้วกเพลียๆเวียนๆ
ปังความสำเร็จของเหล่าบรรดา smart farmer จาก
ตอนนี้หนูอาหารเป็นพิษก็ไม่หายอ้วกอย่างเดียว น่าจะโดนแดดเยอะ
ของเราในวันนี้นะครับหญิงแกร่ง
บางทีอาหารเป็นพิษก็ไม่หายใช่ไหม
มันมีแต่มันไม่มีน้ำแข็งนะ
อ้าวเนี่ย feel สดารู้สึกว่าอาการมึงเหมือนแบบเหมือนคนอาหารเป็นพิษอ่ะแต่ไม่ขี้แตกอ่ะ คือก็เลยไม่คิดว่ามันใช่ไงเพราะว่านึกว่ามันจะต้องขี้ น่าจะโดนแดดร้อนๆแล้วมาโดนแอร์เย็นๆเจ๊แกฉันไปแบบว่า dark มากอะเหมือนแบบกูโดนแดดเยอะที่สุดเลยจริงๆ แล้วตัวดำเป็นเมี่ยงอะ ผิวดำมากอะ อย่างเงี้ยมันดูขาวอะแต่จริงๆมันแบบ
แล้วนะครับก็คือลุกขึ้นมาใหม่
สุดอะ
ปีที่ผ่านมาเราก็คืออยู่กับอาหารญี่ปุ่นมาก่อนวันหนึงเห็นใน
แล้วเมื่อวานอีกอะ
YouTube เขาคือเอามาทำเป็นน้ำนมลองทำดูบ้างเสร็จแล้วมัน
วัดจุฬามณีอีกโอ้ จะเป็นลม
work อะค่ะตอนนั้น
มองอะไรอะ
กับ BCC ไปที่ภาคเหนือพอดีก็ได้เครื่องมือเป็นเพื่อน
รีบมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลาไลฟ์ พรุ่งนี้นี่ด้วย
ค่ะและเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าเราจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ไหว้
พยายามหาคอนเซ็ปต์ก็คือรักษาคุณค่าทางอาหารให้ได้มากที่สุดให้สีกลิ่นรสตรงกับธรรมชาติตอนนี้ก็เลยทำให้กลายมาเป็นแบรนด์ธนาสนิ
มันมีอาหารเป็นที่แบบว่าไม่อ้วกเอ้ย ไม่ถ่ายด้วยนะ
ฉะนั้นตอนนี้อยากจะแนะนำให้กูรูได้ลองดูก่อนครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
น่าจะโดนแดดร้อนๆแล้วมันโดนแอม
ที่กินในส่วนที่มี
น่าจะมีอาการไข้โดนแดดเยอะนะ
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าคลายคอเลยนะคะ
คือหนักมากเลยอะ
มันก็แบบแน่นๆแล้วนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเอาจริงชากับกวาง
ตัวของสติ๊กเกอร์ไทย
โดนเยอะสุด แต่ว่าแข็งแรง
ไปได้ครึ่งเดียวเนี่ยอ่านแล้วอ่านไม่ออก มันควรจะเป็นสติ๊กเกอร์ สิ่งที่จะคิดต่อก็คือการขยายตลาดเพื่อจะพิจารณาถึงประสิทธิภาพ
แอบไปให้ดูพวกนั้นกินข้าวอะไรเนี่ย อย่าลืมนะบอกก่อนนะ
การเห็น SME เห็นวิสาหกิจชุมชนนะครับมีสมรรถนะที่จะ
สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ปิดรับไม่งั้นแกก็อีกประมาณ3 เดือนมาเจอกันใหม่
ในการว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูก
3 เดือนคือเร็วสุดนะ
เป็นอีกหนึ่งแรง
เพราะว่า
ที่จะสนับสนุน
ผักมันไม่ได้จะสั่งได้ตลอดอะ
ไปครับ
ฮะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ขอรสชาติก่อน
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เนี่ย นี่เวลาคนของ แอบดูกัน กะปิ
สุดยอด
ผัดปลาหมึกผัดอะไรไม่รู้แล้วก็เนี่ยต้มจืดใบหูเสือแล้วก็จับฉ่าย
จับฉ่าย
โอ้โหโอ้โหสองพี่น้องอร่อยใหญ่ กล้องสวยๆไม่ต้องกลัว ช่วงนี้จะกินของจุก ที่สุด เป็นลม
ใกล้ๆใช่ไหม
เป็นลม น้ำจิ้มดูดิโกจัดการจัดไปให้ญาติพี่น้องเขาประมาณแบบ15 ล้านคนอุ้ยนี่อีก เด็กๆอย่าดื้อนะ ใช่สิโย วันนี้วันเกิดยวอมพูดทุกคน birthday มาได้นะวันนี้มันเกิดมันกูยังไม่ได้ birthday ด้วยไม่มีเวลาทำอะไรเพราะว่าเหมือนผีดิบจริงๆสภาพตอนนี้เหมือนผีดิบผีกระสือ อย่าดื้อ แน่นๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวต่อนะแต่อยากกินขนมก่อนเนี่ยก็เลยมากินขนม
สนับสนุนโดยยางรถยนต์โยโกฮาม่า
ลืมให้กวางกินกูกินหมดกล่องเดียวเลยหรือเปล่า กะว่าจะแบ่งกวางกินเดี๋ยวแบ่ง3 ชิ้นพอเพราะว่า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้พบกับคุณรวีนามัยช้อยและดิฉันเนตกาศ
เขากินหมดแล้ว เบลนี่
ไม่เวลามันเปรี้ยว
สนกุลค่ะ
ค่ะวันนี้เราติดตามประเด็นใหญ่นะคะ เรื่องของการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักรหลังจากที่ปิดหีบเลือกตั้งไปเมื่อช่วง 17 นาฬิกา
สวัสดีค่ะเจ๊กวางมาสระบุรีเหรอเพิ่งเห็น มาหลายวันแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้อยู่บ้านเลยสักวันคือแบบ
ตอนนี้ มีบรรยากาศของการเริ่มนับคะแนนกันแล้วนะคะ
ไปนู่นนี่นั่น แหลกมาก
เดี๋ยววันนี้เรามีรายงานสดจากผู้สื่อข่าวของเราด้วยค่ะนี่เป็นบรรยากาศของการนับคะแนนนะคะอยู่ที่หน่วยเลือกตั้ง
มารอบนี้ dark มากอะ คือแบบโอ้โห แน่นมาก
ที่ 31-35 เขตหลักสี่
พรุ่งนี้วันไหว้อย่ายุ่งกับฉันเธอนี่ทำไมชอบยุ่งกับฉันดูดิมาปีนขาด้วย
ที่อาคารสวัสดิการและ กทมนะคะ
พรุ่งนี้วันไหว้ใช่ไหม
เริ่มนับคะแนนกันแล้วแล้วกกตเนี่ยคาดว่า
และอีวันเที่ยวไปหน้าพระลาน
คืนนี้
แล้วก็เดี๋ยวไม่มีวันหยุดอะไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนั่น
ไม่น่าจะเกิน 4 ทุ่มค่ะคาดว่าผลอย่างไม่เป็นทางการใช่ค่ะตลอดทั้งวันนี้ตั้งแต่เปิดหีบเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนจับตาดูบรรยากาศคึกคัก
พอกวางกลับปุ๊บฉันก็กลับด้วยแล้วก็ไปภูเก็ต 5วัน กลับมาเว้นหยุดวันหนึ่งขายเสื้อผ้าอีกเดี๋ยว
แล้วกกตก็คาดว่าน่าจะมีคนที่ผลไปเกินกว่า
ชีวิตกู
60% ด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวเราติดตามรายงานสดกันด้วยนะคะส่วนเรื่องใหญ่อีกเรื่องเรายังคงติดตามกันต่อค่ะสำหรับผลกระทบจากน้ำมันที่รั่ว
ชีพจรลงเท้ามาก มองฉันอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ในพื้นที่ระยองนะคะที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือกลุ่มน้ำมันส่วนหนึ่งเนี่ยเคลื่อนไปที่บริเวณเกาะเสม็ดที่จังหวัดระยองด้วยนะคะซึ่งตอนนี้กำลัง
กินไม่ได้หรอกผักอ่ะ ผักของคนนะ เหมือนจะตาแดงๆหรือเพราะไฟไม่เพราะไฟเพราะตาแดงจริง
ระดมสมทบกันแล้วก็เจ้าหน้าที่
เหมือนคล้ายๆแบบคนพักผ่อนน้อยอ่ะ
ป้องกันกันอย่างเต็มที่นะคะ
คือจะเป็นแบบ
โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณวราวุฒิศิลปอาชาลงพื้นที่ไปที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง
เป็นหาอะไรไม่รู้เกี่ยวกับตาเหมือนแบบ ลมกับตาแดง แอร์กับตาแดงใส่คอนแทคเลนส์กับตาแดง
ไปติดตามการแก้ปัญหาน้ำมันดิบรั่วไหลค่ะ
และนี่มันอารมณ์แบบว่าเหมือนแบบร่างกายแบบว่าเหมือนอ่อนแอ
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทิศทางลมเปลี่ยน
แล้วเหมือนร้อนๆจะเป็นคนบอกว่า
ก็เลยทำให้
เหมือนข้างในร้อนมากๆแล้วเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอบอกแล้วช่วงนี้จะแบบ
น้ำมันแตกตัวแล้วส่วนหนึ่งพัดเข้ามาที่หาดแม่รำพึงแต่ไม่มากนะคะเนี่ยค่ะก็คือมวลของน้ำมันเนี่ยก็พัดมาตามทิศทางลมด้วยแต่ว่าจุดที่น่าห่วงก็คืออ่าวพร้าวเกาะเสม็ดค่ะท่านผู้ชมที่เคยไปอ่าวพร้าวเนี่ยจะเห็นภาพความสวยงามของทะเลที่นั่นทะเลสวยมากแต่ว่าตอนนี้เป็นห่วงว่า
dark มากอะ อย่าออก เยอะ เยอะ คิวแน่นก็แน่นอ่ะ
อาจจะได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่า
แล้วดูของกินดิ ไอ้คุณจะหุ่นดียังไงอ่ะ
ลมพัดไปทางทิศตะวันออกทำให้มวลน้ำมันก้อนใหญ่เคลื่อนไปทางเกาะเสม็ดแล้วก็น่าจะถึงชายหาด
หนมเข่งแล้วก็หนมเทียน
ในช่วงค่ำนี้ล่ะค่ะก็ทำให้ต้องระดมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
สุดจริงๆสุดจัดประหลัดบอก
มาช่วยกันป้องกันเกาะเสม็ดเพราะว่า
มองอะไรคะคุณปั้น
จุดนี้เนี่ยคือทะเลที่มีทั้งสัตว์น้ำปะการังน้ำตื้นจำนวนมากที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
เธอไม่มีสิทธิ์มองผักของฉันหรอกค่ะ No ฉัน อย่ายุ่งกับฉัน อย่ายุ่งกับฉัน
ทางลมแล้วการเคลื่อนไหวของน้ำมันส่วนใหญ่นั้นเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปที่เกาะเสม็ด
แย่ อะไรอ่ะมันกินไม่ได้
นะครับเกาะเสม็ดจุดที่สำคัญที่สุดจะเป็นอ่าวพร้าวเพราะว่าอ่าวพร้าวเป็นลักษณะของอ่าววงเดินเข้าไปข้างใน
ปั้น เย่เจอพี่โซแล้วตามมาจาก YouTube
ถ้าหากว่าน้ำมันเข้าไปข้างในแล้วหาดทราย
ตามมาจาก YouTube ด้วยช่องไหนวะเนี่ย
นะครับปะการังน้ำตื้นจะได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ว่าทางตอนใต้ของเกาะเสม็ดนั้นก็จะเป็นกองหินนะครับซึ่ง
อยากเห็น ชุดรับพรุ่งนี้
ก็จะมีโอกาสที่ได้รับความเสียหายน้อยกว่า
งงมากแม่
ก็ได้ขอให้ทาง
ปีนี้เป็นปีที่เขาไม่ให้แต่สีแดงกูงงมากเลยแล้วไม่มีด้วยจริงๆเพราะไม่ได้เตรียมการเพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพเรือ นะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมไปถึงพี่น้องประชาชนในการที่จะทำ
แกดูดิแกดูกะฉันดิ
ทุกวิถีทางนะครับระดมทั้งบูม
กะฉันแบบว่า
แล้วก็เรือหลายๆลำ
ชัดมากเลยอะเพราะว่าหน้าดำไงเข้าใจปะ
ให้เข้า ก่อน
เอาเลย
ค่ะก็ป้องกันกันอย่างเต็มที่และทำงานแข่งกับเวลาด้วยนะคะส่วนกลุ่มสมาคมประมงพื้นบ้านเรือเล็กจังหวัดระยองก็เดินทางมาติดตามการแก้ปัญหาน้ำมันรั่วไหล
เหมือนแบบ หน้าดำมันด้วยไหม เม็ดสีมันขึ้นอะ กะเว้ยดูดิโห ขนาดอีตรงนี้นะ
ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีการย่อยสลายน้ำมันแล้วก็กดให้ลงไปใต้ท้องทะเลค่ะ
ตรงเนี้ยเป็นแสงที่แบบขาวมากเลยนะ สุดๆจริงๆดำจริงๆดำสุด
คือทางกลุ่มเขาบอกว่าจะไปส่งผลกระทบกับระบบนิเวศใต้ท้องทะเลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนไปปี
ๆเป็นลมดีกว่า ไม่ไหว ทำไงให้กลับมาขาวอ่ะ
56 ตอนนั้นเคยมีบทเรียนแล้วแล้วก็ทำให้ชาวประมงไม่สามารถออกเรือไปจับสัตว์น้ำได้นะคะ
นี่ทำไงให้กลับมาขาววะกล้าด้วย คนอื่นจะหมั่นไส้เนาะ ไม่มันดำจริงเนี่ย
ขณะที่ในโลกออนไลน์ก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง
ตักซี่ก็มาแก๊งนั้นอะ
ชื่อว่าพีระสูงพันธ์เขาโพสต์ภาพเต่าขนาดใหญ่หงายท้อง
พรุ่งนี้เขาไม่ให้ใส่สีแดงเว้ย บางสายแต่บางสายเขาก็ไม่สีแต่เราก็ไม่อยากใส่แต่เราก็ไม่มี
ลอยตายอยู่กลางทะเลค่ะ ก็มีข้อความบอกว่าเมื่อเช้าออกไปตกปลาเจอเต่าตายตัวใหญ่มากเสียดายพิกัดตรงนี้คือแหลมย่า
ทำไงดีวะ ฟังได้ละ ฟังได้ชุดละ แต่ฉันอะ
นี่นะคะแล้วต่อมาก็มีผู้ใช้
ไม่มีว่ะ ไม่มีสีแดง
Facebook อีกรายที่โพสต์ภาพโลมาลอยตายอยู่กลางทะเลบอกว่าเมื่อวานเต่าวันนี้โลมาอะไรกันเนี่ยพิกัดเขาแหลมย่าแจ้งกรมทรัพยากรธรณีไปตรวจสอบนะครับ
หมอช้างบอกใส่ได้ หรอ
นี่ก็คือความเป็นห่วงนะคะว่าผลกระทบจาก
ไม่รู้สายไหนบอกมาว่าแบบไม่ให้ใส่
คราบน้ำมันเนี่ยจะกระทบต่อระบบนิเวศแล้วก็กระทบต่อสัตว์ทะเลด้วยนะคะ
เราก็ไม่กล้าใส่ไง ก็เลยงงๆแต่อาม่างงอาม่าบอกไม่เคยมี
หลังจากภาพของโพสต์ถูกแชร์ออกไป โลกออนไลน์ก็แสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงสภาพท้องทะเลเป็นห่วงสัตว์ทะเลห่วงใยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่า
ที่ว่าไม่ให้ใส่แดงเพราะแดงมันดีแต่คือ นึกออกไหมไม่มีใครพูดเราก็ไม่อยากใส่ไง ก็เลยคิดว่ากวางก็เลยสั่งชุด สีน้ำเงิน พี่น้ำก็เลยสั่งชุดสีเขียว
สัตว์ทะเลที่ลอยตายเนี่ยคือ
ฉันก็คือ
ผลกระทบจากน้ำมันที่รั่วไหลหรือเปล่าค่ะ
เบา
ซึ่งก็ในตลาดเองในภาคเศรษฐกิจนะคะก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ฉันส่วนฉันก็ คิดว่าฉันมีว่าเอ้ยฉันมีสีชมพูอยู่ที่บ้านแล้ววันนี้ไปดู
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบอกว่า ตรงกับวันจ่ายพอดี
ไม่มีว่ะ
แล้วสัตว์น้ำไม่มากนะคะ
สีแดงว่ะทำไงดีวะ
กลายเป็นกระทบหนักเลย
หาไม่ทันแล้วอ่ะ
แล้วโอ้โหภาพนี้คือหลายคนเห็นเนี่ยทั้งภาพของเต่าหรือสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยบอกว่าไม่กี่ภาพแต่ว่าหลายความรู้สึกนะคะใช่ค่ะ
เด็กๆไปมอเขา ตรงนั้นมีของกินตรงนี้ไม่มี
ดูกันอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะกรณีเหตุระเบิดป่วนเมืองยะลานะคะก็ถือว่าไม่คืบหน้าเพราะว่าล่าสุด
สรุปใส่ได้ปะ ไปดีกว่าไปกินข้าวดีกว่า พวกนั้นกินข้าวแล้วฉันก็ต้องกินแล้วล่ะ
วันนี้ค่ะก็ได้รับแจ้งนะคะว่าเจ้าหน้าที่พบวัตถุต้องสงสัยค่ะเพิ่มอีก 4จุดด้วยกันนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ขอบคุณบุ๋มบิ๋ม และขอบคุณพี่หนูพิมพ์ด้วย พี่หนูพิมพ์ก็
อย่างความคืบหน้าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งรวม
บอกมาเหอะว่าจะมาจะได้ฝาก ของให้บ้าง
4 จุด
ที่บ้านเขาเกรงใจเด้อ
แรกก็คือที่ข้างอู่ซ่อมรถ A-Car Color
ส่วนบุ๋มบิ๋ม เชิญมาเอาเนี่ยจ้ะเจ๊ฝากขนมไปให้แล้ว
อยู่ที่ถนนจิรารถตำบลสะเตออำเภอเมืองค่ะจุดนี้มีรถเก๋งได้รับความเสียหายเล็กน้อย
โอเค บุ๋มบิ๋มบอกว่าอะไรงง
แล้วก็อีก 3 จุดนะคะคือที่หน้าโครงการชลประทานยะลาสำนักงานชลประทานที่
นี่ไงจะมากินละ
17 และบริเวณหน้าบ้านเรือนประชาชน
ใช่ไลฟ์แป๊บนึงไงเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์เลยไง
2 หลังค่ะ ซึ่งอยู่ในถนนสุขยาง 2 ในแต่ละจุดที่พบเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำการปิดกั้นสถานที่เอาไว้ก่อนนะคะระหว่างดำเนินการตรวจสอบ
บ้าบุยเจ๊ แล้วยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ชุด หมอ เขาบอกว่าพอเขาบอกว่าหมอช้างบอกว่าใส่ได้แดง
เบื้องต้นเคราะห์ดีค่ะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เขาบอกมีคนบอกว่าหมอช้างบอกว่าใส่ได้สีแดง
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
ก็ไม่รู้ว่าแก งงอ่ะ
ก็หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะแต่ว่าถ้ามาดูเหตุการณ์ระเบิดป่วนเมืองยะลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ 12 มิถุนายนน้ำหนักประมาณ 400 ถึง
ไปก่อนนะไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ถ้ามาได้เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ก็คือสายใหญ่เวลาไหว้เวอร์จริงจังเฮ้ยแต่ฉันต้องสั่งขนมเปี๊ยะบ้านแม่มดเดี๋ยว
500 กรัม ข้างในเนี่ย ดินดำนะคะ แล้วก็จุดชนวนด้วยระบบการตั้งเวลาแบบไม่มีสะเก็ดระเบิด
โทรศัพท์อ่ะ
หวังสร้างความวุ่นวายในพื้นที่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาบ๊ายบายจุ๊บๆ